เอาเอาตัวอะไรอะมันนอนดิ้นกันเนี่ยฮะเอาเร็วเร็วเร็วไอ้คุณมิติใหม่แห่งการใส่กางเกง ไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยดิ้นกันใหญ่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าว
อันนี้แค่ซ้อมเฉยๆไม่เอาจริง
โอเคนี่คือซ้อมนะครับ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
กติกา
ทำไมถึงทำกับฉันได้
อ่าเกมต่อไปนะครับ เป็นเกม คีบลูกปิงปองวางบน ขวดน้ำนะปากขวด อ่า โหนี่สวยเลยเราจะให้แบ่งทีมนะเป่ายิงฉุบแบ่งทีมจับคู่
เมื่อกี้เป็นกับพี่
ไปสุดของโอน้อยออกครับ
เสร็จแล้วใครวางได้ถึงสามลูกก่อนทีมไหนวางได้ถึงสามลูกก่อนคือทีมที่ชนะนะครับ โอเคไหม
ค่ะ แต่ว่าถ้ามันวางแล้วมันก็จะวางอีกไม่ได้
ได้ครับวางแล้วเราก็จะนับแล้วก็หยิบออกครับ
อ๋อ
โอเคอ่ะเด็กๆโออา
โอ้อันโน
หาคู่ก่อน
ออก
อ่าได้เลยโอเค
ถ้าแพ้หนึ่งคนโดนทั้งสองคนหรือเปล่าครับ
ปิด อะไรนะครับ
ถ้าแพ้หนึ่งคนโดนทั้งสองคนหรือเปล่า
ถ้าแพ้หนึ่งคนอ่าไม่ใช่ทีมไหนได้สามลูกก่อนคือทีมที่ชนะอีกสองคนคือทีมที่แพ้จะถูกแต่งหน้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามเริ่มได้ ตึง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 เอาแล้วคุณคุณมาแล้วอ้าโลนครับ ไปไปเดินไปเลยให้ไฮเตอร์ครับตาเตอร์ พี่แคน อ่ะพี่แคนได้หนึ่งลูกแล้วอ่าไปไปไป
เอาไปคืนหรือเปล่าโอเคตามพี่กี้ กี้เฮ้ยพี่กี้ได้
โอ้เอ้ยเอาเอา
ทำไงดีเออนั่นแหละ
เอ้ยไม่ได้สองแล้วไปแล้วไปแล้วเสร็จเลยทีมนี้ทำหล่น
โดนแน่โดนแต่งหน้า
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยหล่นหล่นหล่น
ตามพี่กี้ตามพี่กี้ตามพี่กี้เฮ้ยโดนนะ
เอาหล่นหล่นแล้ว เอา
อุ้ย หล่น
เอาหล่นยังไม่มีทีมไหนได้ลูกที่สามทีมแคนนอนทีมแคนนอนจะเป็นยังไงเอาเอา
พี่กี้
ไอ้หล่นหล่น
พี่สาม
หล่น
ตายแล้วลูกที่สาม
เอาคุณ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 
พี่กี้คีบแล้วพี่กี้พี่กี้คีบแล้วพี่กี้คีบแล้ว
คุณคุณมาแล้วหนึ่งลูกนะ เอาเร็วเร็วเร็ว
พี่กี้เรายังไม่จบอย่าเพิ่งนักทหาร
เอา เอาหล่นหล่นเอาเร็ว
อ้าวหล่นตามพี่
สองแล้วเอาแล้วมาทีหลังดังกว่าเลยเออเอาเร็วเอาทีมนี้เป็นไง
เร็วเร็ว
เอาเร็ว ไก่โดนเอาเร็วเร็วเอาลูกปิงปองไป นำไปก่อนสองลูกแต่แพ้นะ
ตอนที่เราชนะเย
เอ โอเค้
หัวเราะทีหลังดังกว่า
จัดการ จัดการ
เย้
เมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะเมื่อกี้โดนแต่งหน้าแล้ว
แพ้คือถูกแต่งหน้าครับ
เมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะเมื่อกี้
เล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
แต่งหน้าแล้วอ้าวมันเมื่อกี้แต่งหน้าแล้วเมื่อกี้ไม่ตั้งแล้วได้ไหม
แต่งอีก
เนี่ยได้ไหม
อ้าวคุณคุณจัดเต็มที่
ดาวแต่งพี่แคนก่อนแล้วกัน
นี่ขอช่วยแต่งพี่แคนได้ไหม
มา เอาหน่อย
ด้วย
เอาอร่อยนะ
พี่แคน
โอ้โหเหมือนโดนต่อยมา
เฮ้ยมิกกี้ขี้โกงอะกี่ไม่ให้แต่งหน้า
อ่าเกมต่อไปนะครับเป็นเกมส่งน้ำนะ ส่งน้ำต่อกันมานะครับอันนี้เกมต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับนี่นะ
ต่อย
มีเวลาให้นะครับสามนาทีขอบเขตของวินนะครับเข้าเขต ถ้าเติมถ้าเติมถ้าเติมได้ตามขีดนี้ถือว่าชนะ
ค่ะ ฉันได้ยินไหมคะ
อุ้ยหนาวอ่ะ
โอเคไหม โอเคไหมเอาต่อแถว
นี่
ยืนเรียงอ่ายืนพี่แคนก่อนอยู่ตรงนั้น
แต่ไม่มีน้ำบนหัว
อ่าคุณคุณ อ่านู่นเดี๋ยวลุงหนุ่มจะเป็นคนเติมน้ำให้
มิกกี้ต้องอยู่นะสุด
อ่ามิกกี้มาข้างหน้ามิกกี้
เต็มเป็นหน้าเลยเนี่ย
อ่ะลุงหนุ่มพร้อมยังลุงหนุ่มเป็นคนเติมน้ำ เอาเริ่มได้เติมเลยจับเวลานะสามนาที
เอาดีๆนะพี่แคนหนาว
อ่ะ
ไปพี่แคนค่อยๆไป
เอาเอาเอาค่อยๆนี่เทเทใส่หัวน้องเทใส่หัวคุณคุณเอาคุณคุณตามลงคุณคุณตามลง
แย่แล้ว
เย้
อย่าแล้ว เอาเอาอย่าหัวเราะเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้น้ำเอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ป่ะ
โอ้ หนาว
เอาแล้วยังเอายังเอาไปเอาคุณคุณไป เอา
ได้ไหมเนี่ย
เอา เอาได้ไหม ก้มลงอีกก้มลงอีกเอาไม่เหลือตั้งหยดเอาไหมเอาไป
ไปเร็ว
เอาไปเอาต่อ
มีไหมเนี่ยแม่มีไหม
เอาลงหน่อยดิ
นั่งลงนั่งลงต่ำนั่งลงต่ำ
โอ้ บัญจารู้ไหมเนี่ยโอ้ย
เอาเสร็จแล้วไปอยู่คนสุดท้าย
โอ้ย
ไปเสร็จแล้วมาสุด
ฉันนึกว่าน้ำหมดแล้วอ่ะ
ไปอยู่สุดท้ายยังไปอยู่สุดท้าย
ยังไม่หมดเหรอ
โอ้โห เลือก
เอาเอา จับได้แค่เชือกที่ค้างจับแก้ว เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาเติมเดี๋ยวเอามิกกี้ขึ้นมาขึ้นมาเอาเติมคุณคุณ
เอาดี
เอาถอยไปคุณคุณเติมไฮเตอร์
เลี้ยงไว้เดี๋ยวล้มเออ
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน
เธอ
อาเตอร์เอามารับน้ำเร็ว เร็ว
เออ
ห้ามจับห้ามจับแก้วจับได้แค่เชือกที่คอ
ไม่มีอ่ะไม่มีน้ำอ่ะ
เอาได้ได้ได้เอาได้ให้เอาคุณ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 วนมา อาเตอร์น้ำหมดไปเอาน้ำกับปิ๊ก กับลุงหนุ่มแล้ว เอา
หนาวอ่ะ
เอาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่กี่แล้วไม่กี่แล้วไม่กี่
มิกมิกกี้มารับเร็วมิกกี้รับ
นั่งตรง
เออเออเออได้ได้ได้เออนี่นี่นี่
นี่เอาเอาตรงๆเอาหน้าตรง
เออ มิกกี้นั่งตรงเงยหน้าอ่า เออเอาแล้วเฮ้ยได้ได้ได้เออ
รอบนี้ต้องหัวเปียกแล้ว
จะไปถึงไหมล่ะไหน
ยังยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด ไม่กี่ถอยหลังมาเลยถอยหลังมาหน่อยเออถอยหลัง
อ่ะโอเคหมดแล้วเตอร์อ่ะมิกกี้
อ่ะมา ส่งไปพี่
อ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเทดิเอาก่อนดิ
เอาช่วยบอกดิช่วยกันบอกดิเอาเอาเตอร์ไปอยู่คนสุดท้ายมิกกี้ขึ้นไป
ตีมาเรียกมา
โอ๊ยเจอพี่นะ
มิกกี้ไปเอาน้ำเอา ไม่ไม่เป็นไรอ่ะมิกกี้เติมให้พี่แคนพี่แคนนั่งลงพี่แคนนั่งลง
ไป
เอามิกกี้เอาเดี๋ยวแคนนั่งลงพี่แคนนั่งลง
มันจะอาบน้ำเลยอ่ะ
เอา นั่งต่ำๆค่อยๆเท อ่ะพี่แคน
ทำไมถึงทำกับฉันได้
พี่แคนได้น้ำหน่อยนึงต่อให้คุณคุณมิกกี้ไปอยู่ท้าย
เอา
ไปอยู่ท้าย
โอ้ยแม่เขา
เฮ้ย เอาพี่แคนไปเอาน้ำกับลุงนม
ไหมอ่ะ
ได้สักหยดหรือยังอ่ะ
เรียกนะคุณคุณ
เปลี่ยนเป็นแก้วเล็กๆเถอะ
นั่งลงนั่งลง
ว่าแก้วท่าทางจะไม่เต็มมาวันเนี้ย
อ้าว อ้าว เอาคุณคุณค่อยๆดิพี่แคน
คุณก็เหวอ
เออค่อยๆเทค่อยๆเท
เอาหัวลงเอาหัวลง
ค่อยๆเทโอ้ได้ เออเออเอออุ้ยได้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  ได้ได้ได้
หมดแล้วบอกนะ
ยังยังไม่หมดยังไม่หมดเทได้เยอะ อ่ะพี่แคนถอยหลังไปหน่อย
หนาว
เอาถอยหลังไปอ้าวอ้าวอ้าวคุณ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 ตรงเลย
เทหมดแล้ว เออนั่งดีๆนะเพราะอันนี้มันจะหล่น เออ โอ้ดูก็รู้แล้วว่าหล่น
เต็มหลังเลย
เอาไป กว้าง
ไม่ได้
กว่าจะได้มา
อ้าวอ้าวพี่แคนพี่แคนไปคนสุดท้ายพี่แคนตามคุณคุณ
มันจะหนาวไหมเนี่ย
หมุนเอา
ตามคุณคุณ
หมุนเอาไปจอกเดียวเลย
ขอเปลี่ยนนะ ขอเปลี่ยนนะ
มันยังไม่ได้สักหยดเลยอ่ะที่เท่าที่เห็นเนี่ย
ก็มาคะขอเปลี่ยนแล้ว
จับจับ
อ้าวจับเชือกได้จับเชือกได้
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแก้วแล้ว
จับเชือกได้
เอาตั้งดีๆเตอร์เอาหัวขึ้นหน่อย
พี่แคนก้มพี่แคนก้มเดี๋ยวคุณคุณจะทำให้
ไม่ใช่แคนไม่ใช่แคนเตอร์
เออเตอร์ก้มเตอร์ก้มอย่างเดียว
ขนาดนั้นเนี่ยดีแล้ว
เออเตอร์ก้มไว้ก้มไว้ได้เยอะคุณคุณใกล้หมดแล้วอีกหน่อยอีกหน่อย
อุ้ยได้เยอะได้เยอะ ถอยไปโอ้โห
อ้าวเอาเตอร์ได้เยอะเตอร์เติมให้
พี่กี้ถอยมาหน่อยถอยมา
มิกกี้นั่งลงมิกกี้นั่งลง
หนาว ถอยเตอร์ถอยเลย
ถอยอีกถอยอีก ถอยอีก
โอ้
อ้าวคุณคุณไปอยู่หลัง
ยค่อยๆทีละนิด
อ้าวเตอร์เตอร์ไปรับน้ำเร็ว
กว่าจะได้
เตอร์ไปรับน้ำลุงหนุ่ม อ้าวเร็วเทเท
โอ้โห
ค่อยๆค่อยๆ
เตอร์ค่อยๆด
ได้ได้ได้
เออได้เยอะได้เยอะได้เยอะเออ
กี่
พี่แคนนั่ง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 
กี่ยืนยืนยืน
อ่ะมิกกี้
อีก็จัดให้พี่แคน
อะไร ลอย
ล้างหน้าแล้ว
ลอยไป ลอยไป พี่ไอ้ก็รู้แล้วนะว่ามันจะไม่เข้าอ่ะ
ได้ได้ได้ลงลงลงมิกกี้ลง ค่อยค่อยค่อยๆได้อยู่ได้อยู่
โอ้ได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 ้
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
เราพยายามค่อยๆหยุด
หมด
เรียกไปไหนอะ
อ้าวอ้าวพี่แคนพี่แคนมา
ไม่รู้สึกนะ
พี่แคนได้ได้น้ำได้น้ำ
ก้มลง
ดีนะหนาว
เงยหน้าหน่อยน้องคุณเงยหน้าหน่อย
เอาก้มค่อยๆพี่แคนถอยหลังพี่แคนถอยอีกหน่อยนึง
ถอยถอยพี่แคนถอยนิด
ฉันมองไม่เห็นมันต้องก้มเยอะอะ
ไม่อ่าไม่เป็นไร
เออกะเอาลูกกะเอาเอ
เอ้
อ
ยได้ได้ เลยเลยเลย
ถอยถอยถอย
เมื่อกี้เปียกเต็มเลย
อ่าโอเค
ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไป คุณไป มาจะได้สักหยดไหมแก้วเนี้ย
ข้ามปีเลยลูก
โอเคค่อยๆนะ
ดูเงาก่อนเที่ยงคืนแล้ว
ขอสักหยดหนึ่งก็เฮแล้วนะ
นั่นน่ะสิยังไม่มีเลย
เอ้ยลงแล้วเย้ ดีใจด้วยดีใจด้วยเกมนี้ เกมนี้จบลงแล้วนะครับเวลาหมด
เอา
ทั้งหมดเราได้น้ำปริมาณ โอ้โห
เอาไป
สามหยด
เล่นอีกได้ไหม
โอเค
ขอน้ำหน่อย
โอเคเกมนี้เกมนี้ไม่ชนะนะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมต่อไปกัน
เหยียบลูกโป่งเหรอ
โอเคนะ รอแป๊บหนึ่งเกมนี้เป็นเกมเติมแป้งนะเราจะเติมแป้งใส่จานนี้ ไล่กันมาเลย
ฉันชอบเปียก
คนสุดท้ายต้องใส่ให้ได้เยอะที่สุดเราจะดูวัดจากปริมาณนะ ว่าได้แค่ไหนถึงจะชนะโอเคอ่ะแจกอาวุธช่วยกัน
ช่วยกันอีกใช่ไหมครับ ช่วยกันเหมือนเดิม
ถูกต้อง นั่งต่อแถวกันเหมือนเดิม อ่ะนั่งเรียงตรงนี้เลย ใครจะอยู่ตรงไหนเรียงเลย
อยากอยู่คนอยากอยู่คนสุดท้ายอ่ะอ๋อต้องหันหลังเหรอแล้วก็อย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อย่างเงี้ยเหรอ
อยู่กลางแผงพี่ชาย
ใช่ถูกต้องนั่งเรียงเลย
โอ้ยากอ่ะ
นั่งหันหน้าไปทางประตู
ยากกว่าน้ำเมื่อกี้อีกอ่ะ
นั่งหันหน้าไปทางฝา นั่งหันหน้ามา
เละ
อันนี้เราไม่รู้อะไรข้างหลัง
เละ
นั่งนั่งหันหน้ามานั่ง นั่งเลยเดี๋ยวอาบน้ำทีเดียว
เดี๋ยวเจอ พี่แกเดี๋ยวเจอรับเอง
นั่ง กติกาอย่างที่บอกนะ
ต้องค่อยๆเทใช่ไหมเตอร์
ง่ายๆคือส่งแป้งข้ามหัวไปหาอีกคน
ง่ายง่าย
พี่ก็คิดยังไงล่ะ
นะ แล้วคุณคุณคนสุดท้ายต้องใส่จานให้ได้
อุ้ย
ให้ได้เยอะที่สุดนะอ่ะอย่าพึ่งพร้อมแล้วพร้อมแล้วลุงหนุ่มนับ
เตอร์ เฮ้ยเห็นดูจากกล้องได้
ค่อยๆหยอดนะมันจะได้แป้ง
อ่า
เริ่มเรียงครับ
เอาเอาเตอร์เถิบเข้ามาเตอร์เถิบเข้าไปติดติดจะได้ได้แป้งเยอะๆเอาเถิบติดไปเถิบติดไปคุณคุณเถิบติด
พยายามกั้นหายใจหน่อยนะมันจะเข้าจมูก
อ่ะ อ่ะนั่งเลยพร้อมแล้วเริ่มได้
เอาพี่แคน โป๊ะ
โอ้ ยค่อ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 ยๆไปได้หน่อยหนึ่ง
โอ้อาเตอร์
กิจเต็มรับเทใส่หัวตัวเอง
โอ้โห ใส่หลัง
โอ้ยหมด
หมดเลย
เอา
เอา
เอามา
เขี่ย
พี่แคนอยู่หลังตูดคุณคุณขึ้นมา มาเร็วเร็วจับเวลาจับเวลา อ่ะ เติมไป
ไม่นะเออ
ได้เยอะได้เยอะ
เออ เออ
ได้เยอะ อ่ามิกกี้เติมไป
เออ
เอาได้เยอะได้เยอะ
เอาไปพี่แคน
เอาเติมเติมข้างหลังนะจานอยู่ข้างหลังนะ
ไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ยจะหมดเลยอะเต้
โอเค ได้อยู่
อ่าคุณคุณครับ อ่าพี่แคนเตอร์เถิบขึ้นมา
อ่ะขยับไปข้างหลังกี่ขยับไปข้างหน้าขยับไป
เตอร์เถิบขึ้นมาเตอร์เถิบขึ้นมาเร็วเถิบขึ้นเถิบขึ้น เถิบขึ้นมาเถิบขึ้นมาอ้าวกี่รับกี่รับโอ้ยได้เยอะได้เยอะเอาเร็ว
เอากี่รับไป หัวกี่แป้งเต็มเลย
เยอะเลยเยอะเลย
เอา
เอาอีกแล้ว
หัวตัวเอง
อยู่ไหนคุณเอาข้างหลังพี่เร็ว
เต็มเต็มหัวลูกพี่
เออเออเร็วข้างหลังนะเอาให้แม่นนะเอาให้แม่นนะ
เอา
เอาหลังเอาหลังพี่เลย
ปา ออกไปนู่น
ขึ้นมา มิกกี้ขึ้นมา
เฮ้ย
ข้างหลังเหรอ
ได้ด้วย
เตอร์เตอร์ไปข้างหลัง
อุ้ยได้
ได้ได้เตอร์เถิบมาเถิบมา
คุณแบบคุณไม่ไม่ไม่น้อง
เถิบมาเร็วเถิบมา
มามาเอาข้างหลังเอาข้างหลังกี่เลยแต่ว่าเอาหัว
เอาเร็ว
กี่กี่ข้าม
ถ้าอยากถอยมา
ไปไปเลยไป
หัวไปหน่อยลูกกี่ข้ามข้ามหัวไปหน่อยลูก
ถอยมาอีก ข้ามหัวหน่อยเอ
เ
เอ
อ
อได้เยอะได้เยอะ
ออ
เอาหลังเอาเอ้ยอย่า
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
โอเค
เออ
เอ้ยยังมียังมีอีกหน่อย
อ่า
เย้
เตอร์
เราได้ชนะ
โอ๊ย
ได้ได้อยู่ได้อยู่เออโอเคเอาขึ้นมาขึ้นมา เอาพี่แคนขึ้นมาพี่แคนอีกหนึ่งรอบ
เตอร์ โอ
ไอเตอร์ต่อใครอ่ะใครอยู่หน้า
ใช่ใช่พี่แคนค่ะ
อ่ะโอเค แป้งจะหมดถุงแล้วนะ
เอาหลังพี่เหมือนเดิม
เอาพร้อมหนึ่งสอง
นี่นะ อืมได้อยู่
เอาเร็ว
ตรงหัวเตอร์ตรงหัว ลอง
เออมีเทคนิคเห็นไหมนี่ได้เต็มเลยเทคนิคการส่งแป้งนะครับ
อ่าอ่า
เอาตรงหัว
อ่าโอเคเป็นแล้วเออเอาเมื่อกี้ข้ามหัวหน่อยลูกโอเค
เออมิกกี้ได้เยอะเอามิกกี้เท เอ้ยเอาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วขึ้นมา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แป้งจะแป้งจะหมดแล้วนะแป้งหมดแล้วนะ
หัวนะเตอร์ เราลงหัวเราลงหัวเขาเยอะๆเลย
อ้าวรับรับที่เดิมรับที่เดิมเร็ว
อุ้ยแป้งเยอะแล้ว
เออ
นั่นแหละที่หัวเดี๋ยวข้ามหัวหน่อยเด้อ
กว่าจะเป็น
เออมีเทคนิคไอ้มีเทคนิค
ข้ามหัวหน่อยข้าม
เอา
มีเทคนิค
หัวหน่อย
เตอร์หน้าขาวไปหมดแล้ว
เออเอา
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
เอาข้ามหัว โอเค
อ้าวพี่แคนขึ้นมาพี่แคนขึ้นมาเร็วเตอร์เตอร์ขึ้นมาเตอร์ขึ้นมานะตรงนี้ตรงนี้
ละข้ามไปนู่นเลยลูกเอ้ย เอาเตอร์ เตอร์ไม่หน้าขาวจัง
<laughs>
ตอนนี้อาบน้ำแล้วใช่ไหมลูก
เอา
ทาแป้งเรียบร้อยเลย เออเอาเมื่อกี้ข้ามหัวไปหัวไปหัวเอาเอาเอาข้ามหัวข้ามหัวเอาข้ามหัวเออ
เอาพี่ขึ้นมาเอาขึ้นมาเร็ว
เกี่ย
เอา
ที่หัวที่หัวเออ
โอ้เต็มหัวเต็มหัวเลย
ที่หัว
เอา
ขี่จะประจำเลย
ข้ามหัว
หัวหัว
เอาเออเทคนิคดีเทคนิคดีอ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วขึ้นมาพี่แคนพี่แคนขึ้นมาเร็ว
เออ โอเค โอ้เยอะเยอะ
โอ้
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
หัวกี่หัว
หัวเยอะเลยดีกว่า
สุดท้ายแล้วนะแป้งหมดแล้ว
มาเต็มเลยตอนนี้
เอา
เยอะ
โอ้โห
เอาลงเยอะนะเอาจากตรงนี้ดิ
เตอร์หน้าขาวไปหมดแล้ว
เฮ้ยเอาวางไว้ทำไม
เอา
เตอร์หนูไม่กี้ติดตัวเตอร์นะ
เอาโอเค เอาโอเคเอามิกกี้
เออเยอะเยอะพี่กี่ข้ามหัวแล้วลูกเออ
อย่าเทใส่หัวตัวเองโอเค
เย้
เก่งมาก
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะเก็บใส่จานเก็บใส่จาน
เยอะเลยอะเยอะ
โอเค เกมนี้ผ่านไป
เอาแล้วได้อะไรครับเนี่ย
ฮะไม่ได้อะไรครับสนุกเล่นกันสนุกสนุก
อ้าวแล้วเราจะชนะได้ยังไงอะคะมันไม่มีเส้นบอกเหมือนเมื่อกี้
อันนี้เป็นเกมสามัคคีลูก
เกมเสริมสร้างความสามัคคีเห็นไหมช่วยเหลือกันร่วมมือ
สามัคคีดูจากปริมาณ
เต็มแก้วเลย
กันดี
เอาแป้งไปทิ้งข้าง
ครับ
เออ
นอกเอาแป้งไปทิ้งข้างนอก
แล้วก็มัน
ดู
เต็มรองเท้าด้วยครับ
ดูดูจากหัวมิกกี้
เต็มคาราเบล
เนี่ยเต็มคาราเบลอยู่บนหัวมิกกี้เนี่ย โอ้
หิมะหิมะดูหัวแคน
โอ้สาว
เต็มคาราเบ
โอ้โอ้โอ้พี่แกพี่แกอย่ากระโดด
ลเต็มคาราเบ ล
สาวน้อย
โอ้ยของมิกกี้อะ มิกกี้เอาไปตั้งกระทะทอดได้เลยเนี่ย
กี่นอนได้เลยอ่ะทาแป้งแล้วเนี่ยอาบน้ำอ่ะ
เฮ้ยเหลือสองเกม ต่อไปจะเป็นเกมตัดเชือกนะครับ ตัดเชือกนะอยู่ใต้ลูกโป่งนะใครจะเป็นผู้โชคดีห้ามมองข้างบนเด็ดขาดมองแค่เชือก ใครจะเป็นคนแรกเดินมา กระจายไป
เขาจับหน่อยได้ไหม
ไม่ได้เลยครับเล็งแล้วตัดเลย เล็งแล้วตัดเลยครับอ่าโอเคต้องยืนอยู่ใต้ลูกโป่งนะแล้วตัด ส่งกรรไกร ส่ง
ส่งอาวุธต่อให้
ยืนอยู่ใต้ลูกโป่งก่อนครับยืนอย่าพึ่งอย่าพึ่งยืนอยู่ใต้ลูกโป่ง แล้วตัดครับ
กี่รอด
เอา
จะโดนละ
กรรไกรไม่คม เอาตัดไม่ขาด
เอาอันตัดเข้าไป
เฮ้ยไม่เอาอีกก็ตัดอันไหนตัดอันนั้นสิแหม
มันตัด
ไม่ไม่ดีหรือไงล่ะไอ้ตัดแล้วไม่
ถ้าแต่ไม่ขาดอาจจะเป็นลูกโป่ง
<laughs> เอา คุณแม่คุณแม่ช่วยหน่อยหากรรไกรเอาโอเค
อุ้ยรอด
ส่งกรรไกรไป เล็งอันไหนอันนั้นนะ
ถอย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  เดี๋ยวโดน
จริงกระเป๋า
หนูตัด
เฮ้ยดีๆไปโดนเส้นจริงเดี๋ยวก็ขาดหรอก
อย่าหันมันใกล้งั้น
ห้ามหันมองห้ามหันเงยห้ามเงยหน้าครับถอยไปคนที่ไม่เกี่ยวถอยไป
แคนไม่ได้อยู่ใต้
พี่แคนนั่งลงดิ
อยู่ใต้ลูกโป่งอ่า
ไม่น่ากลัวใครดูลูกโป่งได้นะใครลูกโป่งหล่น
ได้ลูกโป่ง ดูลูกโป่ง
ห้ามมองข้างบนอยู่ใต้ลูกโป่งอย่างเดียว อ้าวรอด อ่ามิกิเลือกนะ
อยากดูน้ำอ่ะ เพียงก็อยาก
ยืนใต้ลูกโป่งนะยืนใต้ลูกโป่งเออ
อยากให้ลูกโป่งหล่นใส่
คุณแม่ไปช่วยจับเชือก
ไม่น่าจะแตก
คุณแม่ช่วยจับเชือกเป็นคนเดียวนะครับที่ตัดเชือกไม่ขาดสักสองรอบ
โอ้
อ้าว อ้าวยืนใต้ลูกโป่งยืนใต้ลูกโป่ง อ้าวรอด
คิดว่าเส้นเนี้ย
เส้นไหนนะ
เอาป๋าเปียกเฉย
ไม่แตกไม่แตก
ไม่ยอมยืนใต้ลูกโป่งเลยไม่เปียกเห็นไหม เอ้ยโอเคไม่เอาไม่เอามันไม่เอามาโยนตรงนี้ไปโยนข้างในไปโยนข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค เด็กๆไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำแล้วมาเล่นเกมสุดท้ายกันไปเกมสุดท้ายแล้วนะครับ
เป็นยังไง
เกมนี้คือเกมบริหารหน้าตาหน่อยนะ เกมแข่งกันกินโอริโอเราจะวางโอริโอบนหน้าผากนะห้ามใช้มือนะนี่ของรางวัลของเราวันนี้
ยากมาก
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วแกะรอแกะถุงรอแกะถุงรอพร้อมแล้วหยิบออกมาหนึ่งอันถือรอ
กินเลยอ่ะ
ชูไว้ให้เห็น
น้ำยาจะไหล
พร้อมแล้วเริ่มได้ครับ
ตามสู้สู้
อ่า
เฮ้ยมิกกี้มาเว้ย
ห้ามใช้มือนะ
น้ำมัน โอ้
ห้ามใช้มือนะ
โอ้ย
กรรมการช่วยกันดูนะครับกรรมการ
โอ้ยหล่น
โอ้ย
เอาแบงค์ทอง
เอ๊ะ
เอาคุณใกล้ความจริงแล้วคุณ
เฮ้ยคุณนะ
โอ้ย
เอ้ยหล่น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 
ใจร้อน ใจร้อนเห็นไหมไม่งั้นได้แล้ว ร้อนโยนกับหมา
อ้ำจับโดนนะ
เอาเอา
ของรางวัลสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ย
คุณมาเว้ย
เอา
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ย
เอาคุณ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 
โอ้ย
ว้าวงับงับ
ลุ้นเอาแล้ว
เฮ้ยเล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 ย
เอ้ยถึงตาแล้วถึงตาแล้ว
กรรมการช่วยดูนะกรรมการ
ถึงตาแล้ว
ใจเย็นๆคุณ
เฮ้ยกี่ก็เก่งนะเนี่ย
แตกเอาใหม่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 
แต่ แต่ด้านนี้ได้ไหมอ่ะ
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
แตกเอาใหม่แตกเอาใหม่
พี่แคนมาแล้วพี่แคน
มันมาจมูกไม่ได้มันต้องมาตรงแก้มอย่างเงี้ย
อ่ะขึ้นไปเลยแตกแล้ว
เอาแล้วจะเป็น
พี่แคนมาแล้ว
เออ
ไม่แตกเอาอันใหม่
พี่แคนปากมีอะไร
อุ้ย
โอ้ยถึงปากแล้วถึงปากแล้วเอา
กินได้ไหมคะ
ฮะ
แล้วแต่ถนัดเลย
เจอมาเหมือนกัน
เออนั่นไงใจร้อน
อ่าหล่นแตกมีแค่สามอันนะมี
โอ้ยพี่กีก็เกือบ
มีแค่สามอันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึง
ถ้ายืนสูงแล้วหล่นแล้วแตกเสร็จเลยนะ
อืมเขาใจร้อนไงลูกผม
ว้ายว้ายว้าย
อุ้ยถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้วโอ้ยหล่น
เอ้ยหล่น
เกือบเออเก่งกันไหม
อยากได้อะไร
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตอร์เตอร์
เอ้ยหล่นหล่นเลย
ถึงปากแล้วอ่ะ
เชื่อว่า
ต้องตวัดหน้าตวัดหน้าฟับ
เมื่อไหร่จะได้
เตอร์ใกล้แล้วเตอร์ใกล้แล้วเตอร์
เลยอ่ะ
เฮ้ยเตอร์เมื่อกี้เขา
เตอตวัดหน้าฟับ
โอ้ย
ของใส่ของอ่ะ
ไม่รู้ไงแต่กล่องใช่แต่มีตัวล็อก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้ว
ตัวอะไรวะ
ไม่กบเปล่าแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 โปเราโปเรา
เป็นไรอะนั่งอย่างเงี้ย
ดูท่าดิดูท่าดูท่าดิ นั่งเข้ามุมด้วย เฮ้ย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 
ค่อยๆใจเย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วอ่ะ
ช่วยดูนะเอ้ยเอ้ย
โอ้ยใช้เวลา สองนาทีครึ่งอ่ะ
อ้าวรางวัลที่ได้คือ
โค้กโค้กขวดนะ โค้กขวดเล็กขวด
อันนี้
อ่าเดี๋ยวนะคุณคุณนะคุณคุณเลือกก่อนคุณคุณได้สีน้ำเงินนะครับอ่าที่เหลือหยิบได้เลย
เย้
สีชมพูคงไม่มีของใคร
คือขนมเย้
<laughs> ไหนไหนโชว์โชว์โชว์
น้อยหน่อย
น้อง
โชว์ทุกคน
โชว์ที่เปิด
กล่องนี้
โชว์
เปิดโชว์ว่ามีอะไร
นี่
ของขวัญปีใหม่นะได้ทุกคนเลย
มันก็คือขนมเลยเนี่ยมันคือขนม
แถมมากับโอริโอ
อ่า
ข้างใน
ด้วย
นี่มันคือขนม
อ่ะข้างในอ่ะชนะเลิศแบงค์พัน
แกะดูแกะดู แกะดูแกะดู
รองชนะเลิศแบงค์ร้อย
นี่นี่ อ่าผู้ชนะเปิดให้ดูหน่อยครับ
เก็บด้วยเก็บด้วย
โอ้โห
ขนม
เก็บด้วยทั้งเตอร์ทั้งนอน
แล้วเก็บกล่องไว้นะไว้ใส่ของอ่า
ข้าวกล่อง
เขาใส่ของอะใส่ข้าวเหลือ
ไหนคุณคุณ
เก็บไม่ได้
คุณได้อะไร เอามาทางนี้ดิย่าจะจิบ
เย้ ที่กล่องแล้ว
อ่าได้ทุกคนนะเปิดดู
ขนม
ครับ
ไปแล้วก็ชนะท่องกระถากับโอริโอไปแล้ว
เก็บกล่องไว้ใส่ตังค์เก็บกล่องไว้ใส่ตังค์ใส่ของได้นะ
เย้
เย้ได้ทุกคนนะ อ่ะทุกคนถือกล่องกับขนมให้โชว์หน่อยโชว์หน่อย เย
เกมเลยอ่ะเฮ้ย้ที่เก็บข้าวที่เก็บข้าว
โอเค ปีหน้าปีหน้าสามพี่น้องต้องไปฝึกใหม่นะวันนี้คุณคุณกินเรียบเลยอ่ะ
เย้ชนะทุกเกมเลย
อ่ะ วันนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ Happy New Year ทุกคนนะครับ bye bye
ได้แล้วบ๊ายบายบ๊าย
bye bye
Happy New Year
บาย
Happy New Year Happy New Year
อะไรเนี่ย
อ่านี่นะของขวัญจากพี่แคนอ้าวแจกเลยครับ
เอ้ยโดนเท้าถีบเท้าพี่หรือเปล่า
อ๋อเป็นขนมมา
ไม่รู้ชนะทุก่เกมเลย
นี พี่แคน
เดี๋ยวมันหล่นมันจะบุบแล้วมีขนมกรอบด้วยนะ
พี่แคนลงทุนฟักตังไปซื้อขนมมาให้ทุกคนนะให้ใครอะไรให้ใครก็แจกได้เลยนะครับ
โอ้ ไปเก็บไว้ไหนอะ
อุ้ย
อือหือ
อุ้ยอยากได้อันนั้นอ่ะ
เอาไปเก็บไว้ไหนมา
คือขนมอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอง
ฮะ
เดี๋ยวได้ทุกคน
เปล่าพี่นั่งดูรูปเก่า
อันนี้ของผู้ใหญ่
อ่าของผู้ใหญ่แจกเลย
ต้องของขอ
ๆโอ้ รวยรวยแข็งแรงแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆลูก
อ่า
เออถุงไว้ย่าขอบคุณครับ
พี่นกอันนี้อร่อย
เออคุณย่าก็ได้หนมนะอ่ะขอบคุณครับนี่
ป้าป๋า
ปีใหม่แล้ว
ขนมพี่แกซื้อมาให้นะ
แข็งแรงแข็งแรงนะคุณคุณ
อันนี้ป้าหนูนี่อ่าคุณแม่นะ
เอามีอันนั้นด้วยเลย
นี่
อ้าวที่เหลือล่ะที่เหลือล่ะเด็กแคนนอนครับที่เหลือ
อันนี้ของเด็กครับ
อ้าวแจกเลยครับอันไหนของใคร
ถ้าอยากเอาอันไหนก็ได้เอาไปเลย
ขอนี้
อ้าวหยิบ
นี่ขออันนี้
อ่าอันนี้ก็เหลือของพี่แคนนะ
เฮ้ยพี่นนท์
อ่า
แกะยากเนี่ย
แม่
โอ้ยไม่รู้กินด้วยกัน้ไหม
โอ รักพี่แคนรักพี่แคน
แกะไม่ออกลูกจิ๋วเนี่ย
อ้าว
ย่าก็ยังแกะไม่ออกเลย
แกะก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
Happy New Year นะ สุขสันต์วันปีใหม่
Happy New Year
New Year New Year New Year
bye bye ลาไปก่อนนะ
แกล้งแกล้งลงหลุมป่ะเนี่ย
ครับ bye bye
ย่าด้วยเลยเนี่ยย่าก็ยัง ไม่ออก
เย้เย้
สวัสดีปีใหม่ ว้าว โอ้
Happy New Year
Happy New Year
Happy New Year
Happy Birthday
เออ ยืนเรียงเรียงกัน มีสองอันมาก มีคนละสองอันก็เอาต่อกันเลยลูก
ต่อกันเตอร์เข้าไป
เออ อย่าให้มันดับก่อนเดี๋ยวมัน เออ
อุ้ยมีควันสีด้วย
สวยเออ
อุ้ยควันสี
ไม่ได้เลย
เอาเอาเอา
มันโดน
เอาต่อมิกกี้ต่อแล้วมิกกี้มิกกี้ต่อพี่แคนต่อที่พี่แคนลูก
เตอร์มาต่อนี่อันนี้แดงๆเตอร์เข้ามาต่อสิเร็วๆเดี๋ยว
ทีอันทีอันทีอัน
อ้าวอย่าเอาไปต่อกันนะลูก เออ
เออจี้ไว้จี้ไว้
อ่ะพี่แคนก็อีกอันต่อ เออ
ต่อมิกกี้
จี้ที่หัวไฟเลยจี้เข้าไปอีกเตอร์นั่นแหละจี้ค้างไว้เออ
พี่เจอหนู
มายืนเรียงกันหน่อยมายืนเรียงเรียงกันเออ
เอาอันนั้นต่อกัน
กี่มาเรียงเรียงกัน
จี้เข้าไปที่หัวมัน
อ่ะสวัสดีปีใหม่
โดนด้วยเมื่อกี้
จี้เข้าไปที่ไฟน้องคุณอย่าหนีสิน้องคุณจะเถิบไปไหนล่ะ
อ่า
เอาเตอร์
Happy New Year
อ่ะกี้กี้กี้
ดับแล้ว
อ่ะพี่แคนก็ได้
อ่า Happy New Year ไม่มีลูก
โอโอเรดิโอซาจะ
อ่าดับแล้ว
อ้าว
หมดแล้วครับ
อ้าว
หมดแล้ว
อ่า
อืมเตอร์ทิ้งทิ้ง
หมดแล้ว
ระวังระวังโดนระวังโดน
จิโจโอจจิโจโอจจิโจ
กี่ขวบแล้วเราอ่ะฮะ
โอมลึกกึกกึย
มันกึกกึยมันกึกกึยเพียง
โอมลึกกึกกึยลึกกึกกึยลึกกึกกึยเพียงโอมลึกกึกกึยลึกกึกกึยลึกกึกกึยเพียงโอ
หมดพอดี
หมดพอดี
Happy New Year
Happy New Year.